เขาเรียกว่า
เขาสอดใส่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซีนเนี้ยบอกเลยซีนสำคัญ
หลังแคนเนียนเปล่า
ครั้งนี้เธอจะไม่ต้องเสียใจอีกต่อไป ไม่ว่ายังไงเราจะเดินไปด้วยกัน และครั้งนี้
สวัสดีครับ แปลรัฐวิทย์ครับผม
จำพิสิทธิ์พลครับ
ตอนนี้เราอยู่กับ Mint Movie Night
ถูกต้องครับ
รู้ไหมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
เอ้า เราก็มาดูบังเอิญรักซีซั่น2 EP 8 พร้อมกันไงพี่
ที่ไหนนะ
ควอเทียซีนีอาร์ต
ซึ่งตอนนี้เขาปิด IMAX ให้ดูเลยนะ แล้วดูฟรีด้วย
ผมบอกเลยปิดอย่างเงี้ยเพราะว่าซีนเนี้ยบอกเลยซีนสำคัญ
ใช่ มันก็สำคัญแหละ
ลูกพี่ของผมนี่ครับ
มันก็สำคัญทุกซีนแหละ
ได้โชว์หลังแล้ววันนี้ หลังจากที่ไปปันปุริมาวันนี้ได้โชว์แล้ว
ซึ่งเขายังไม่รู้ว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์กัน
ถูกต้อง
ก็ต้องเงียบๆไปก่อน เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยฮะ
ครับผม
เพียงแค่ในเมื่อวาน ก็ไม่เคยรักใครมาก่อน จนได้พบเธอ
สวัสดีครับ ผมมาร์คศิวัตรครับ
สวัสดีครับผมกันนภัทรครับผม
ตอนนี้เราก็มาใน Mint Movie Night
ใช่แล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ Mint Magazine เนี่ยทำร่วมกับซีรีส์บังเอิญรักของเรานะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เป็นการฉายนะครับผมหนังก็คือเอาซีรีส์บังเอิญรักเนี่ย
ครับผม ครับผม
EP ที่ 8 นะครับผมเข้ามาฉายที่โรง M Quartier แห่งนี้นะครับผม
บอกเลยว่าโอ้ EP 8 นี่คู่พระคู่นาง พี่มีพี่แปนนี่เขายังไงกันเขาเรียกว่า
เขาสอดใส่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่สอดใส่กุญแจบ้าน
อ๋อกุญแจบ้าน
เพื่อที่จะเข้าไปที่บ้าน แล้วก็เข้าไปทำอะไรกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวเราติดตามดูดีกว่า
ตอนคลิปบอกเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วครับผมไม่ใช่แค่ตัวเรื่องของตินแคร์นะครับในคู่เรามาร์คเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ คู่เรานะคู่เราก็จะเห็น spoil กันไปบ้างแล้ว ก็คือจริงๆแล้วคือถ่ายไปแล้วแหละ แต่ว่าเราจะเอามาฟินกันในโรงซึ่งคู่เราเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าดราม่ากันพอสมควร
ใช่ครับผมก็เป็นอีก moment หนึ่งที่ไม่ได้เจอของคิงกาเฮกโนเลย
ใช่ครับ
เอาเป็นว่าตอนจบครับผมจะเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
คนในโรงและรวมถึงพวกเราเนี่ยจะฟินจะรู้สึกขนาดไหน
ครับผม
ไปดูกันได้เลย
ดูในโรงเลยครับผม
และครั้งนี้ให้ฉันดูแลเธอตลอดไปพรุ่งนี้หรือเมื่อไร
EP นี้สนุกไหม หลังแคนเนียนเปล่า
ก็ฝากติดตามตอนต่อไปของบังเอิญรักแล้วก็ A Chance to Sing ด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับผม
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ บ๊ายบาย
ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ น่ารักมากอ่ะคู่นี้แบบว่ามีความกุ๊กกิ๊กน่ารัก แล้วก็ไม่คิดว่าน้องจะเล่นออกมาได้ถึงบทบาทมากขนาดนี้ มีความแบบรักกันอะไรกันอยู่ตลอดเวลา
ก็
ดีมาก
มันดีมากเลยค่ะ มันฟินแบบ มันแบบ
ตุยเย่ค่ะ
มันตุยเย่วาตานาเบะไอโกะมากค่ะ
เป็นฉากที่รอมานานมากค่ะ คือสู้ขีดค่ะ ถ้าหนูตายก็คือขึ้นสวรรค์เลยค่ะ
เราอะรอฉากนี้กันมาตั้งแต่ซีซั่นแรกจนมาถึงซีซั่นนี้แบบมัน มันดีมากเลยค่ะแบบจริงๆค่ะแบบก้มกราบพี่นิวเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็กรี๊ดกันไม่หยุดเลยค่ะ
ฟินมากค่ะ เพราะว่าแคนยอมลุกแล้วตอนแบบว่า
จากที่เงียบๆ
ไม่ยอมรับใจตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อิ่มมากรู้สึกเต็มอิ่มค่ะ ได้ดูซีนที่เราคอยมา 2 ปีเนอะ
ใช่ แล้วก็น่ารักมาก
ใช่ค่ะแบบพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปค่ะ
แคนแบบขี้อ้อนมาก
ใช่ค่ะ
ที่ชอบก็คือการถ่ายทอดออกมาจากตรงแบบตรงนิยายเลยอะค่ะ แล้วแบบว่าน้องทั้งสองคนสื่อออกมาดีมากๆเลย แล้วก็ยิ่งแบบว่าอยู่ในโรงอะความคมชัดนี่คือแบบสุดๆไปเลย แล้วแบบขาวเนียนมาก
อีกนี้จะขึ้นไปอยู่บนเตียงแล้วค่ะ
หัวใจตัวเอง
ก็น้องๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ จากที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งเราได้ติดตามก็ยิ่งเห็นพัฒนาการดีๆของน้องขึ้นไปอีก ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่อง ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่น้องคิดจะก้าวเดินต่อไป ฝากถึงน้องๆทุกๆคนในซีรีส์เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้จัดขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านค่ะ ที่เอ็นดูน้องๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากบอกอ่ะมาค่ะ รักที่สุดในโลกค่ะ กว่าจะได้เจออะพี่มันมีโควิดใช่ไหมอ่ะมันก็แบบมันต้องกรอกฟอร์มอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเข้ามาดูอ่ะพี่ แต่แบบก็เป็นหนึ่งใน 220 คนอ่ะ มันก็ดีใจมากอ่ะ แล้วได้เจอนักแสดงก็ ขอบคุณมากเลยคือ มันดีอ่ะ
ก็แสดงดีมากเลยค่ะ น่ารักขึ้นมากกันทุกคนเลยค่ะ
เขิน
ใช่ค่ะเขินมากเลย
บอกว่า
ก็ขอบคุณที่แบบว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ทำเต็มที่สำหรับซีนนี้แล้วก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
ทำออกมาได้ดีมาก
ค่ะขอบคุณมากๆภูมิใจทั้งสองคนเลย แล้วก็ทุกๆคนในเรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
อยากบอกแฟนว่าดีใจที่กล้าแล้ว
รักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยน
รักเราจะเป็นนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยน